นะคะต้องขอบคุณด้วยในขณะนี้พิธีเดินทางมาถึงแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานในพิธีด้วยค่ะ ค่ะการจัดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจาก
ควันพิษจากไฟป่าในวันนี้ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลอำเภอหนองวัวซอพอสังเขป 12,000 เศษ มีคำขวัญประจำอำเภอว่าเทือกเขาภูพานงามแหล่งธรรมะคู่หลวงพ่อพระใหญ่ เรื่องลือไกลไหมมีกิจ ดังนิรมิตน้ำตกหินตั้งส่งเสริมให้ประชาชนเกษตรกร ภาคสังคม หน่วยงานภาครัฐ และมีความสมดุลทางธรรมชาติอย่าง
ขอขอบคุณท่านนายอำเภอหนองบัวซอท่านนายอำเภอโชคชัย
วัวซอหัวหน้าส่วนราชการท้องที่อำเภอหนองวัว157ในวันนี้ ก่อนอื่นกับผมให้ขอกราบเรียนถึงความเป็นมาของโครงการ และการจัดงานในวันนี้พอสังเขปดังนี้ควันในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ กรมป่าไม้จึงดำเนินกิจกรรมโครงการรณรงค์ เทศบาลตำบลกุดหมากไฟ ตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดที่เป็นพื้นที่ที่ยังคงสภาพป่า อยู่มากและเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงต่อการเกิดไฟป่า
ษา พี่น้องประชาชน ชาวตำบลกุดหมากไฟ ที่ทางท่าน รองอธิบดีได้กล่าวรายงานสักครู่ว่าที่ของจังหวัดอุดรธานี โดยเฉพาะยิ่ง แต่ว่าลำพัง ท่านในอำเภอหนองวัวซอ อย่างแรกก็คือการจัดกิจกรรม ที่จะได้แสดงให้เห็นถึงปัญหาว่าพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทั้งหลาย ที่การเพาะปลูก ปลูกเลี้ยงสัตว์ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่หวงห้าม ไม่ว่าจะเป็น ป่าสงวนแห่งชาติ เขตเรือแห่งชาติ แม้ว่ากฎหมายจะมีบทลงโทษ
เป็นสัญญาณของการเปิดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่านะคะและโอกาสนี้นะคะชายนนทกรโพธิสัตว์ชั้นประถมศึกษาปีค่ะเด็กหญิงสุภรักษ์สมดีชั้นประถมศึกษาปีที่ชนะเลิศการวาดภาพระดับผลการประกวดวาดภาพระดับมัธยมศึกษา ที่1ค่ะเด็กหญิงธิติรัตน์พงษ์ได้แก่ นายล้นหลามนะคะ และเด็กหญิงนภัสสรชวนงูเหลือมชั้นประถมศึกษาปีที่5เด็กชายนิคมรัตน์เที่ยงนาชั้นประถมศึกษาปีที่5โรงเรียนบ้านดงวงชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะโรงเรียนบ้านโคกผักหอมค่ะขวัญระดับมัธยมศึกษามี3รางวัลนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่เกตมณีภักดีนพรัตน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นางสาวรุ่งอรุณรังและรางวัลชนะเลิศนะคะที่เป็นตัวอย่างที่รวมถึงตำรวจทหารและอาสาสมัครป้องกันไฟป่าด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยน้องๆจากโรงเรียนหนองบัวซอพิทยาคมนะคะ ประชาชนในพื้นที่นะคะได้เห็นความสมควรในช่วงเวลาที่ท่านประการรวมถึงได้พบปะกับเครือข่ายของเรานะแสดงไว้2ชุดการแสดงนะคะและในขณะเด็กเลยต้องขอบพระคุณนักแสดงและอาจารย์ด้วยนะคะตอนนี้นักแสดงพร้อมแรงตัวน้อยๆบนเวทีด้วยนะคะ จากโรงเรียนสบายนะคะ ได้เห็นว่าจริงๆแล้วทรัพยากรธรรมชาติเช้านะคะเนี่ยน่ารักมากๆเลย พร้อม มีเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะ ลาวค่ะ พี่ๆเครื่องเสียงพร้อมนะคะพร้อมแล้วขอฟังเสียงหนุ่มน้อยคนนี้หน่อยครับ
อำเภออะไรบ้านอะไร ป่าเยอะ
ป่าดงน้ำมนต์ครับ
ดีไหมเป็นอาสาสมัคร
มองหารัก กันทำไม สอง รักไม่ใช่ภูผา จับจอง ใจใครมองหารักกันทำไม
ขอยิ้มหน่อยป้า ขอบคุณนะ ศิลปวัฒนธรรม ของเราชุดการแสดง
ครับเพราะว่า
ครับ พร้อมครับเริ่มครับ